บัดนี้วันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้า ปรินทร์เมธาวัชรรัตน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมคะทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเตจะคาเม ตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสเม ยักขะคันทัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโลอะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโลอะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโลอะยัมภะทันตา สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สะนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโห อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปตตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะถะโข ตาเทวตาเสยถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชฌิตัง วาพาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตัง วาพาหัง สัมมินเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะลาหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปะลีคัง อินทะขีลัง โอหัจจมะเนชา เตจะลันติ สุทธาวิมลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะตาเส นะเตคะมิสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปะริปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุ โลกะธาตูสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคะตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะ ตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวสันลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธา วิปสันนะมะนาวิลา ภีโยปัญจสเตยัตตวา วะเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสารเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสานะทัสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสพาบุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ชสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภีโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรูปาสะติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปะสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสะทา มายากุเดนดุเวเดนดุวิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามะเสโทจะ กินนุมันดุนิมันดุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวะนัง อะถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัทธาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหะ เวหายะสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตราสุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปหะวะ อุปวะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตะโรวาสะวาสะวะเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัสสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคะมุง สัมมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนดูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทพลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อะถาคูสหภูเทวา ชลมัคขิสิขาลิวะ อริทกะ อริทกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สูเลยยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิดดาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพมานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สุกากะลุมหาอรุณา อาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสธา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อะถาคูปะละนิมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามะนามันนวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุทธชาติมัคขีลัง โอขตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคตลังอนาคัง จันทังวะอาสิตาติตัง สุภัมหมาปะละมัตโตจะ ปุตตาอิทิมัตโตสหะ สนังกุมาโลติโสจะ โสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสพัมหมะโลกานัง มหาพัมหมาภิติฏฐติ อุปปันโนชุชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสทะอิสลาอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสาพัมหะมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะ คันหทะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอัสสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทถา สาวเกสารเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาลิโย อนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะทานุ มะทานุโภ มะถานุโภโค ทุกโขอนาลิโย อนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตา ตัตตละตัตตลาภินันทินีเสยยถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิถังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปตินิสโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังตัพพาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเมภิกขเว อิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวะตาวาหังภิกขเว สะเทวะเกโลเกสะมาละเกสะพัมหมะเก สัสสมณพราหมณิยาปะชายะสะเทวนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเว อิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสากาลัง ยะถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อะถาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะมาละเกสะพัมหมะเก สัสสมณพราหมณิยาปะชายะ สะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิทัมมโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมินจะปะนะเวยากะละนะมัสสมิง พัญญมาเนอายสมะโตโกณฑัญญัสสะวิระชังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาจะธัมมจักเกภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวิติตัง ปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สมณะสมเน สมะเนนะ วาพามหมะเนนะ วาเทเวนะ วามาเลนะ วาพามหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะละนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะละนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พามหามกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวิตปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมะเนนะวาพามหมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพามหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะ พามหมะโลกาสัทโทอภุคัจฉิอะยัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวัง อัทโขอภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิภ วตะโพโกนทัญโย อัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติ อิติหิทัง อายัสสมะโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะวะนามังอโหสีติ